น้ำเดือดแล้ว เอาเส้นลงไปลวกค่ะ ว้าว ล้างน้ำเปล่า ลวกลูกชิ้น แล้วก็เอาเนื้อสไลด์ลงไปค่ะทุกคนค่ะ เลย ว้าว ตักขึ้นเลย หอมมาก ลูกชิ้นสุกแล้ว ว้าว น่ากินมาก ฟึบ เอาผักลงไปลวก ตักขึ้นเลย ว้าว อันนี้เป็นผักกวางตุ้งนะคะ ปรุงก๋วยเตี๋ยวแห้งหน้าเนื้อกัน ใส่เส้นเล็กลงไปเลย ซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งตราแม่มดค่ะทุกคน 1 ช้อนโต๊ะ อุ้ย ล้น <laughs> คลุกให้เข้ากัน ว้าว สีน่าทานมาก กลิ่นหอมมากทุกคนค่ะ เห็นไหม นี่ ใส่เนื้อ ฉ่ำๆ ไปเลยค่ะ ลูกชิ้น หอมมาก ผักลวกค่ะ ลงไปเลย ถั่วป่น กระเทียมเจียว ผักชี พริกขี้หนูสวน อันนี้ก็จะเป็นตกแต่งให้สวยงามนะคะทุกคน อุ้ย ฟืบ ใบโหระพาค่ะ เสร็จแล้วก๋วยเตี๋ยวแห้งเส้นเล็กหน้าเนื้อทุกคนค่ะ น่ากินมาก ราดฉ่ำๆ ไปเลย พริกขี้หนูสวนค่ะ คือเลิศมาก กินกับก๋วยเตี๋ยวเนื้อ อร่อยมาก คำเบ้อเร่อเบ้อร่าเหมือนเดิม ว้าว ลูกชิ้นค่ะ อร่อยมาก อร่อยจนหมดถ้วยเลย นี่ค่ะทุกคนค่ะ ซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งตราแม่มดนะจ๊ะ